สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรเด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องเกี่ยวผลงานการวิจัยนะครับที่เกิดจากการร่วมมือกันระหว่างกสทช กทบส และสถาบันพระปกเกล้าผลของการศึกษาผลของงานวิจัยนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องการแก้ไขปัญหาการแก้ไขปรับปรุงกสทชกรณีการกำกับดูแลกิจการวิทยุคมนาคม ประโยชน์ของการศึกษาผลของงานวิจัยนะครับและมีข้อเสนอแนะที่จะเกิดประโยชน์ต่อประชาชนสังคมและประเทศชาติยังไงนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรภูริวัฒน์ ปุณยวุฒิปรีดานะครับซึ่งเป็นตัวแทนนักศึกษาปกสหนึ่งกลุ่มสี่เอเชียนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตเรียกอาจารย์ปุณ
ครับ ขอบคุณครับผม
ครับผมอาจารย์อยากให้ก่อนที่จะมาคุยในเรื่องเนื้อหานะครับที่เป็นของผลของงานวิจัยผลของการศึกษาที่จะมีข้อสรุปข้อเสนอแนะที่ดีซึ่งจะเกิดประโยชน์เนี่ยต่อการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายกสทชนะครับอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำสักนิดหนึ่งว่าอาจารย์มาจากหน่วยงานไหนนะครับแล้ว ได้เรียนแล้วเกิดประโยชน์อะไรบ้างครับ
ก็ผมรองศาสตราจารย์ดรภูริวัฒน์ ปุณยวุฒิปิดานะครับ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการดุษฎีบัณฑิตสาขานิติศาสตร์ครับ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ
ครับ
การที่ผมได้มาเรียนหลักสูตรปกสเนี่ยที่จัดโดยสถาบันพระปกเกล้าเป็นหลักสูตรที่ใช้งบประมาณของกสทชนะครับหลักสูตรนี้เกี่ยวกับการพัฒนากฎหมายของกสทชโดยเฉพาะเลยนะฮะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีความรู้ด้านกฎหมายนะครับ
ครับ อืม
ฉะนั้นก็จะมาช่วยในสิ่งที่เป็นหลักที่ทางหลักสูตร
ครับ
ต้องการนะครับแต่นี้ประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนก็หนึ่งก็จะเห็นได้ว่าหนึ่งการที่นักศึกษาหรือหลักสูตรทั้งหมดที่เข้ามาเรียนนะฮะก็จะได้องค์ความรู้ใหม่ๆนะฮะ
อืม
จากผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้มาบรรยายในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายของกสทชนะครับ
ครับ
ประเด็นที่สองคือทำให้ทราบถึงปัญหานะครับ ปัญหาทางกฎหมายที่จะต้องปรับเพิ่มเติมแก้ไขและอุดช่องว่างนะครับ ในมุมต่างๆของการประกอบการและการควบคุมของกสทชได้ชัดเจนมากขึ้น
ครับ
นะครับ ประเด็นที่สามคือทำให้ทราบถึงข้อเปรียบเทียบของกฎหมายนะครับ
อืม
ข้อบังคับระเบียบต่างๆของกฎหมายระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ประเทศที่เราได้รับการมอบหมายให้ไปดูงาน
ครับ
แล้วก็ประเทศไทยนะครับที่มีช่องว่างที่เราสามารถที่มาปรับปรุงแก้ไขได้นะครับ
ครับ
สุดท้ายก็คือหลักสูตรนี้ได้กำหนดการที่ให้นักศึกษาแต่ละกลุ่มเนี่ย ได้รับมอบหมายให้ทำเอกสารในหัวข้อต่างๆซึ่งกำหนดโดยกสทช
ครับ
ซึ่งแต่ละหัวข้อเนี่ยกำหนดมาแล้วก็ล้วนแต่มีประโยชน์เป็นประเด็นที่ นักศึกษาจะต้องปรับปรุงแล้วก็เอามาแก้ไขแล้วเป็นข้อเสนอแนะต่างๆให้กับกสทช.
ครับมันเหมือนเดี๋ยวนี้พอเทคโนโลยีมันมีการปรับแล้วก็กฎหมายเนี่ยบางทีเนี่ยมันยังอาจจะยังไม่แมทกัน
นะครับ ครับ
มันก็เลยออกเป็นก็คือการร่วมมือก็เลยมีการมาหันมาดูในเรื่องเกี่ยวว่าเอ๊ะกฎหมายปัจจุบันควรจะแก้ไขปรับปรุงไหม ใช่ไหมมันก็เลยเกิดผลของการศึกษานี้คราวนี้อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงฮะเหตุผลความจำเป็นเนี่ยในการที่ การแก้ไขปรับปรุงกฎหมายกสทชเนี่ยในกรณีการกำกับดูแลกิจการวิทยุคมนาคมเนี่ยมันมีเหตุผลความจำเป็นไงครับอาจารย์ครับ
คือด้วยกฎหมายของกสทช.บ้านเราเนี่ย มันมีหลาย หลายมิติด้วยกันและส่วนใหญ่เนี่ยจะออกมาแล้วประมาณหกสิบกว่าปีตั้งแต่สองสี่เก้าเจ็ดเอ่ยสองสี่เก้าแปดเลยนะฮะฉะนั้นตรงเนี้ยเรานิสิตพวกนักศึกษาเนี่ยก็จะต้องประมวลวิธีการศึกษาในเรื่องของกฎหมายที่ทางท่านอาจารย์เด่นชัยว่ามาเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
คือเราก็ต้องเอาข้อมูลจากพวกตำราจากการเรียนการสอนผู้ทรงวุฒิมาบรรยายนะฮะแล้วก็เราก็ปฏิบัติตาม เมโทโดโลยีของการวิจัยด้วย
อืม
ที่จะให้ข้อมูลแบบว่าสามารถที่อ้างอิงได้และค้นพบได้เช่นจากวรรณกรรมงานวิจัยการสัมภาษณ์เชิงลึกหรือว่าสัมภาษณ์กลุ่มแล้วก็เวทีสาธารณะนะครับแล้วก็จากการที่เราไปดูงานต่างประเทศเนี่ยเราได้แนวคิด
ครับ
ทางทฤษฎีด้วยนะครับแล้วก็เอามาปฏิบัติเรื่องอำนาจและหน้าที่
อืม เพราะต่างประเทศเนี่ยรูปแบบการใช้พวกนี้ก็ไม่ต่างกับเราแล้วเขามีวิธีการแก้ไขปรับปรุงก็
ครับ ไม่ ไม่ต่างแต่ว่าการควบคุมของเขาเนี่ยมันจะต่างหลายๆมิติเช่นมิติการออกใบอนุญาตก็ดี
อ๋อ
มิติการดูแล ประโยชน์สาธารณะก็ดีของเขาเนี่ยจะไม่ซ้ำซ้อนและจะไวนะครับเช่นของประเทศอเมริกาหรือของอังกฤษ
ครับ เดี๋ยวมันก็จะเป็นเนื้อหา
ครับผม
ในเรื่องที่ในเรื่องจากผลของงานวิจัยอันนี้
ครับผม
ครับอาจารย์ฮะแล้วก็อย่างนี้ประเด็นเนี่ยของงานวิจัยของเราเนี่ยที่ที่อาจารย์จะมีเกริ่นเกริ่นว่าโอเคเรามีการศึกษาจากอ้างอิงไอ้พวกเอกสารนะครับทั้งเผยแพร่ทั้งในไทยและต่างประเทศ
ครับ ครับ
แล้วก็มีกรณีศึกษาในประเทศต่างๆไม่ว่าในอาเซียนยุโรปหรืออเมริกาเอามาเปรียบเทียบกันทั้งหมด
ครับ
นะครับคราวนี้ประเด็นเนี่ยที่เราโฟกัสมองเนี่ยเห็นแยกมาเนี่ยวางวางแนวไว้สี่ประเด็นในการศึกษาในสี่ประเด็นนี้มันคืออะไรบ้างฮะอาจารย์ครับ
ครับ สี่ประเด็นนะฮะก็มีที่ทางกลุ่มเราได้ดูแลก็เรื่องระบบการอนุญาตนะฮะแล้วก็มาตรฐานทางเทคนิคของเครื่องโทรคมนาคมนะครับแล้วก็การกำกับดูแล
ครับ อืม
ใช้คลื่นความถี่ของหน่วยงานของภาครัฐและสุดท้ายก็คือเราไปดูเรื่องบทกำหนดโทษ
ครับ อ๋อ
นะครับทั้งสี่ประเด็นที่เราไปดูนะครับฉะนั้นเนี่ยแต่ละประเด็นเนี่ยมันมีสำคัญมากแล้วก็มันมีความแตกต่างกับต่างประเทศถ้ามาเทียบดูแล้วนะครับ
ครับ ครับอย่างนี้อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าในเรื่องข้อผลสรุปของการศึกษาเนี่ยในในแต่ละประเด็นให้ฟังสักนิดหนึ่งอะฮะว่าในแต่ละประเด็นเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย การอนุญาต ของในของประเทศไทยและในต่างประเทศเป็นยังไงผลการศึกษามันเป็นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวผมพูดองค์รวมก่อนว่าจากการศึกษาที่ที่ที่เราได้ศึกษาเนี่ยองค์รวมก็คือเรารู้ข้อดีข้อเสียของกฎหมายปัจจุบัน
ได้ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จากการที่เราวิเคราะห์เปรียบเทียบระหว่างประเทศนะครับแล้วก็สภาพปัญหาหรืออุปสรรคของหน้าที่และอำนาจที่ทำให้งานที่ออกมาเป็นประโยชน์คุ้มค่าของงบประมาณสิ่งเหล่านี้เป็นภาพองค์รวมก่อน
ครับ
พอได้องค์รวมมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาวิเคราะห์แล้วก็มาดูว่าอันไหนที่ท่านอาจารย์ถามนะครับว่า
อืม
แต่ละหมวดแต่ละหมู่เนี่ยมันมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข
ครับ
นะครับฉะนั้นแต่ละหมวดแต่ละหมู่เนี่ยในสี่ประเด็นเนี่ยมันก็มีเรื่องของสภาพปัญหา
ครับ อืม
ของทุกหมวดเลยนะครับ
ครับ
สภาพปัญหาเช่นเกี่ยวกับเรื่องใบอนุญาตการต่ออายุนะครับเพราะเนื่องจากว่ากฎหมายบ้านเรามันตั้งแต่สองสี่เก้าแปดนะฮะ
อืม โอ้
แล้วก็ด้วยที่ว่าความเข้มงวดของการออกใบอนุญาตก็ดีการต่อใบอนุญาตก็ดีเนี่ยมันเป็นยุคเดิมตั้งแต่สองสี่เก้าแปดฉะนั้นด้วยบริบทของสังคมไทยเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีพัฒนาไปอย่างสิ้นเชิง
ครับ ครับ
ฉะนั้นการอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องว่องไวแล้วก็หมายถึงก็ต้องมองพวกประโยชน์สาธารณะเป็นหลัก
ครับ
นะครับแต่นี้ของเราเนี่ยกฎหมายตัวนี้มันขยับไม่ได้มันเป็นกรอบนะครับอันนี้คือเบื้องต้นนะฮะ
อืม ครับ
สภาพปัญหานะครับ
แล้วเอ่อเห็นบอกกำหนดเรื่องกำหนดระบบอนุญาตด้วย มันมีข้อดีข้อเสียของผลของการศึกษาเป็นไงฮะ
คือการกำหนดระบบอนุญาตก็คือผลดีก็คือ บริหารทรัพยากรคลื่นความถี่ที่มีความจำกัดให้มีประสิทธิภาพได้สูงอันนี้คือข้อผลดีนะฮะแล้วก็ความมั่นคงปลอดภัยนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ส่วนส่งเสริมการเท่าเทียมและให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรม
อืม
อันนี้คือผลดีนะครับแต่ถ้าผลเสียก็คือต้องใช้เวลาการรอส่งผลกระทบการวางแผนธุรกิจเนี่ยทำให้มีความรู้สึกมันล่าช้าพอล่าช้าปุ๊บในสิ่งที่ตามมามันเป็นผลกระทบกับภาคเอกชนหรือประโยชน์สาธารณะมากนะครับเพราะเนื่องจากว่าขั้นตอนของราชการเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบกันอะไรมันมีกระบวนการที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับแล้วก็ไปดูสักการส่งเสริมการเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็ดีหรือการเทคโนโลยีต่างๆก็ดีนะในการพัฒนาธุรกิจฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันทำให้เป็นผลเสียที่ว่ามองถึงประเทศที่กำลังจะพัฒนาเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
ในด้านนี้ทำให้เรา drop ลงไป
โอ้อย่างนี้อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังนะฮะว่าเปรียบเทียบเนี่ยวิเคราะห์เปรียบเทียบเนี่ยระหว่างประเทศเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะเปรียบเทียบกับของของประเทศเราด้วยของต่างประเทศเป็นไงฮะอาจารย์
ถ้า ก็ของต่างประเทศก็อย่างเช่นของอเมริกาก็ดีหรือของอังกฤษก็ดี Ofcom ก็ดีนะคือของเขาแนวแนวทางปฏิบัติก็คือเขากำกับดูแลแล้วก็ออกใบอนุญาตอันนี้คือคือหลักของของสองประเทศนะฮะแต่ว่าของอเมริกาไอ้ของอังกฤษเนี่ยเขาจะมีอำนาจในการควบคุมคลื่นความถี่ด้วยนะฮะแล้วก็การพิจารณาใช้ความถี่ในพื้นที่สาธารณะอันนี้คือของอังกฤษนะครับมันจะต่างกันนิดหนึ่งนะฮะเขาเขาควบคุมด้วยออกใบอนุญาตด้วยแล้วก็พิจารณา
ครับ อืม ครับ อืม ควบคุมเนี่ยก็คือหมายถึงเหมือนเขาก็มีอำนาจ
ครับ
ในการลงโทษอะไรแบบนี้ไหมฮะหรือ
ควบคุมหมายถึงในการใช้
ในการใช้
ครับว่าถ้าเกิดว่าไปใช้ความถี่ซึ่งมันเป็นภัยกับประเทศชาติเรื่องความมั่นคงก็ดีนะครับ
อืม
ในเรื่องอาชญากรอาชญากรรมก็ดีเนี่ยสิ่งเหล่านี้เขาจะรู้เพราะเนื่องจากเขาควบคุมตั้งแต่แรก
โอ้แต่แต่ของไทยเนี่ยยังกฎหมายยังยังไม่ไม่มีประเภทนี้ใช่ไหมฮะ
ของไทยเนี่ยคือตอนนี้มันแบ่ง ในลักษณะที่ว่าการต่อใบอนุญาตบางตัวเนี่ยฮะหรืออย่างเช่นของอ่า ของโดรนก็ดีของอากาศยานที่ไม่มีคนขับก็ดีอยากจะเห็นได้ชัดว่ามันมีทั้งหมดก็มีทั้งกระทรวงมีทั้งกสทชกระทรวงคมนาคมแล้วก็กระทรวงกลาโหมแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม อืม
มันจะแบ่งเป็น section ไป
อืมก็มีหลายหน่วยดูแลด้วย
ฉะนั้นการควบคุม มีหลายหน่วยงานที่ที่ดูแลใช่แต่เดี๋ยวเขาจะแบ่งงานกัน นะครับ
แต่ของจากที่เราเปรียบเทียบเนี่ยที่อเมริกากับอ่าอังกฤษเขารวมเลยถือว่าเป็นแบบเป็นแบบรวมรวมหนึ่งเดียวเลย
เขารวมเลย เขารวมเลย ครับเพราะเขาเป็น center ที่จะสามารถควบคุมได้ในเบ็ดเสร็จทีเดียวเลย
อืม อ๋อมันของเรามันจะเกิดความซ้ำซ้อน
ซ้ำซ้อนกันเพราะว่าอย่างเช่นกสทชเนี่ยดูเรื่องการนำเข้านำออกนะครับ
ครับ
ของใบอนุญาตหรือของอะไรที่นำเข้ามาส่วนด้านกระทรวงคมนาคมก็จะไปดูอีกแบบหนึ่งเรื่องกีฬาเรื่องเรื่องบันเทิงเรื่องการจราจรนะครับ
ครับ อืม
ใบอนุญาตส่วนเรื่องตำรวจในเรื่องความมั่นคงอะไรต่างๆเป็นต้น
อาจารย์ครับแล้วกำการกำกับดูแลการใช้คลื่นความถี่ของหน่วยภาครัฐสภาพปัญหามันเป็นยังไงฮะจากผลการศึกษา
สภาพก็คือเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ด้วยด้วยด้วยพรบของไอ้วิทยุโทรคมเนี่ยความถี่เนี่ยมันออกมาตั้งแต่สองสี่เก้าแปด
โอ้
ฉะนั้นเนี่ยกฎหมายเนี่ยมันก็เลยพูดง่ายว่ายุคมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ
ครับ
ฉะนั้นการปรับเนี่ยต้องให้ทันกับเหตุการณ์และก็ทันกับ
อืม
ปัจจุบันนะครับเพราะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันล้ำหน้าไปเยอะ
ครับ อืม
และยิ่งตอนนี้มีเรื่องมีระบบ เอ ไอ เรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะแม้แต่ตอนนี้ปัญหาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็แล้วแต่เรื่องความถี่อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ยังไม่มีมาตรการที่จะรองรับในการที่จะกำจัดภัย สิ่งเหล่านี้ ที่ที่มันก้าวเราไปทุกทีอ่ะก้าวก้าวเกินหน้าเราไปทุกวันนี้นะฮะเป็นภัยของ
อืม
ประชาชนหรือของสาธารณะ
มันเหมือนมันยังมีความห่างระหว่างการแก้ไขปัญหา
ความห่าง เนี่ยเนี่ยมันมันเห็นได้ชัดตัวอย่างตรงเนี้ยทุกวันเนี้ยนะครับเพราะว่าเราแม้แต่ตอนนี้การที่ว่าเราเขาไม่ใช้ฐานที่ตั้งเป็นประเทศไทยเงี้ยไปใช้เพื่อนบ้านอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เขาสามารถที่ใช้คลื่นความถี่ของเขาเนี่ย เข้ามา ถึงคนไทยเราได้ใช่ไหมฮะมาหลอกลวงคนไทยเราได้ในเรื่องธนาคารก็ดีในเรื่องอะไรก็ดีสิ่งเหล่านี้มันมองเห็นได้ชัดไง
อืม ครับ ครับ
ว่าเราพัฒนาไม่ทันเขา
อืม
นะครับ
ครับและอีกที่เห็นเนี่ยที่มันมีอาจารย์มีคุยในผลการศึกษาในเรื่องการไอ้ประกาศของกสทชเนี่ยเรื่องการใช้เครื่องวิทยุคมนาคมเนี่ยยังไงฮะที่แบบวิเคราะห์ความถี่เนี่ยมันต่าง
มีความถี่ก็มันจะมีสองประเภทด้วยกันนะประเภทที่หนึ่งกับประเภทที่สองประเภทที่หนึ่งคือเครื่องใช้สามารถความถี่ภายนอกเครื่องนะครับหน่วยงานที่มีสิทธิ์ต้องมีหน้าที่คือป้องกันความมั่นคงของประเทศและส่วนอันนี้คือเป็นหน่วยงานของรัฐ
อืม
ประเภทความถี่ที่หนึ่งส่วนความถี่ที่สองนี่ก็คือหมายถึงว่า หน่วยงานของรัฐไม่มีสิทธิ์ใช้หน่วยงานที่สองเพราะเนื่องจากเป็นเครื่องมือที่ผู้ใช้ไม่สามารถตั้งความถี่เองนอกเครื่องได้
ครับ
อันนี้คือความถี่ที่สองนะครับและข้อสังเกตก็คือเป็นข้าราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรอะไรอย่างเงี้ยเป็นพนักงานอะไรต่างๆเนี่ยคืออันนี้ไม่มีสิทธิ์ใช้ประเภทที่หนึ่ง
อืม
เขาจะแยกประเภทกันฉะนั้นความถี่เหล่านี้ก็คือเป็นให้เกิดความแตกต่างกันในการใช้ในการควบคุมในการ control
อ๋อ อัน อันนี้ของเรามันจะเหมือนกับว่าจะมองในเรื่องเขาจะแยกเพราะว่าเกิดเพราะว่าเกิดความมั่นคงไหมฮะ
อ่ะมีส่วนครับผมมีส่วนเป็นหลักเพราะ
ครับ แต่คราวนี้อยากให้อาจารย์นี่อยากให้เล่าให้ฟังนะฮะว่าผลของการวิเอ่อการศึกษาฮะเปรียบเทียบระหว่างประเทศเป็นไงฮะไม่ว่าอย่างที่อาจารย์ที่คุยมีอเมริกาสหรัฐ
ครับผมมี
นะครับเอ่ออเมริกาแล้วก็อังกฤษนะครับ
อังกฤษ ครับผม คือของเขาเนี่ยอย่างอเมริกาเนี่ยก็เป็นหน่วยงานของรัฐบาลกลาง
ยังไงฮะ อืม
ที่ดูแลเพราะเนื่องจากว่าของอเมริกาเป็นมลรัฐใช่ไหมครับเขาก็จะมีรัฐบาลกลางในการดูแลและควบคุมนะฮะเช่นกระทรวงกลาโหมกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและหน่วยข่าวกรอง
ครับ ครับ ครับ
นาซาอะไรเงี้ยนี่นี่คือของในทางปฏิบัติของการเปรียบเทียบของอเมริกา และก็หน่วยงานระดับรัฐหรือท้องถิ่นเช่นตำรวจอะไรเงี้ยที่จะต้องได้รับการอนุญาตจากหน่วยงานนั้นๆ
อืมครับ
นะครับเป็นเบื้องต้นนะฮะจากการวิเคราะห์เนี่ยหน่วยงานภาครัฐต้องมีการขอใบอนุญาตของเขาเนี่ยหน่วยงานของรัฐต้องขอใบอนุญาตแต่บ้านเราหน่วยงานรัฐไม่ได้ขอใบอนุญาต
อืม อ๋อ
นะครับมันจะแตกต่างกันจะเห็นได้ชัดนะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นหน่วยงานของรัฐ
อ๋อของเขาหน่วยงานรัฐก็ต้องขออนุญาตเหมือนกัน
ต้องขอครับผมอเมริกาต้องขอฮะ
อ๋อเพราะว่ามันจะต้องมีหน่วยงานกลางเป็นคนจัด
ใช่ครับ
ไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะชนกันหรือว่าใช้ไม่เกิดประโยชน์สูงสุดก็ก็ได้
ใช่ครับเพราะเนื่องจากความถี่เนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะมีการชนกันประการที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยก็คือของเขาอิสระ
อืม
ในเรื่องอ่าการใช้คลื่นความถี่อะไรต่างๆเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าอเมริกาเนี่ยก็ทราบว่ามันมีตั้งหลายมลรัฐใช่ไหมครับฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเขาจะไปที่
อืม
center เขาก็สามารถที่จะดูแลได้หมดไม่ว่าเป็นภาคเอกชนภาครัฐภาคธุรกิจเขาสามารถดูได้
ครับแล้วอังกฤษล่ะฮะอาจารย์ครับ
อังกฤษก็คล้ายๆกันครับ อังกฤษเนี่ยก็คือก็จะมีการเก็บค่าธรรมเนียมการยื่นต่อนะแล้วก็ เอฟ ซี ซี ต้องชำระค่าธรรมเนียมเขามีค่าธรรมเนียมแล้วก็มีค่าธรรมเนียมบางอย่างเนี่ยยกเว้นแต่ก็ขึ้นกับรัฐบาลกลางเหมือนกันของอังกฤษคล้ายๆกันนะฮะฉะนั้นการวิเคราะห์จะเห็นได้ชัดว่า
ครับ อืม
อังกฤษเนี่ยเขาจะไม่เก็บเรื่องค่าธรรมเนียมค่าอะไรค่าดูแลทั้งหมดแต่อเมริกาเก็บ
อืม
ฉะนั้นของไทยก็เก็บใช่ไหมฮะฉะนั้นมันจะแตกต่างกันเนื่องจากว่าในความเป็นอิสระแต่ว่าเขาถือว่าอังกฤษเข้าไปควบคุมได้ตั้งแต่ต้นเหมือนกัน
โอ้ฮะอาจารย์ฮะอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าในเรื่องมาตรฐานเทคนิคของเรื่องเกี่ยวเครื่องเครื่องวิทยุคมนาคมด้วยเพราะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันมีการปรับเปลี่ยนเรามีการศึกษาเนี่ยที่เห็นสภาพปัญหายังไงอาจารย์ครับ
คือวิทยุธนาคมเนี่ยเออคือจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันมันก็มีมานานพอสมควรตั้งแต่เก้าเจ็ดนะสองสี่เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับก็ปรับมาเปลี่ยนมาเรื่อยตั้งแต่มีการแก้กฎหมายครั้งที่สอง สองห้ ห้าศูนย์สี่ มาแล้วก็มา ห้าสามนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วเนื่องจากว่าตรงเนี้ยการควบคุมเนี่ยก็คือมันแบ่งเป็น section นะฮะ
อืม
แล้วฉะนั้นพอแบ่ง section ปุ๊บเนี่ยเราจะยกตัวอย่างเห็นได้ชัดว่าอย่างเรือประมงเนี่ยฮะเรือต่างประเทศเรือประมงที่ออกไปสู่น่านน้ำต่างประเทศที่มีการจอยเวนเจอร์กันหรือ เอ็ม โอ ยู กันกับประเทศเพื่อนบ้านที่ไปทำไปจับปลาเงี้ยน่านน้ำพม่าหรือว่าเวียดนามอะไรเงี้ยหรือบังกลาเทศอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เราจะเห็นได้ชัดว่าตรงเนี้ยมันเข้าไปทะเลหลวงฉะนั้นด้วยที่ว่าเขาจำเป็นต้องใช้ตรงนี้เพราะเนื่องจากว่ามันมีป้องกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องภัยทางธรรมชาติ
อืม
ก็ดีพายุก็ดีอะไรก็ดีเขาจะถึงกันแต่ปัจจุบันเดิมเนี่ยเขามีช่องเขาเฉพาะอยู่แล้วพวกนี้เขาเรียกว่าช่องมดดำช่องมดดำซึ่งมดดำมันถือเป็นช่องเฉพาะที่เขาสื่อกันในทะเลโดยเฉพาะ
ครับ อ๋อ ยังไงครับอาจารย์ อ๋อ มันเหมือนเป็นช่องว่างที่เขาแบบ
ใช่
ไม่มีอะไรมารบกวนแล้วมันยิงตรงกัน
เขาเขาเขาจูนหากันไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจก็ดีหรือเรือประมง
อืมอืม
ของไทยก็ดีหรือต่างประเทศก็ดีเขาจะใช้ช่องเนี้ยเป็นช่องที่สื่อสารกันโดยตรงเลย
ครับแต่เครื่องไม้เครื่องมือเขาก็ต้องแมทกันด้วย
ก็ต้องแมทกันเขาจะเขาจะจูนเข้ากัน
อืม
คือตรงนี้ที่ผมสามารถพูดได้เพราะว่าอดีตเนี่ยผมเคยลงเรือประมงระหว่างประเทศ
อ๋อ ครับ
แล้วผมเคยอยู่ในในในจุดจุดนั้นทำให้ผมได้ทราบได้รู้เรียนรู้จริงๆว่าเออมันมีช่องนี้ด้วยเหรอ
ครับ
นะฮะแต่ว่ามันมีประโยชน์มากเลย
อืม
นะครับแต่ตรงนี้มันไม่ได้รับการควบคุมเท่าที่ดีเท่าเท่าที่ควร
คือถ้าเกิดเอาไปทำประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์ แต่ถ้าเกิดทำเป็นอาชญากรรมหรืออะไรพวกนี้มันก็หลบหลีกการตรวจสอบ
ครับมันนี้เป็นช่องเฉพาะ
ใช่ไหม อยากให้อาจารย์ช่วยไล่รูปแบบเนี่ยมาตรฐานพวกนี้เนี่ยเปรียบเทียบกับที่อเมริกากับที่อังกฤษยังไงฮะอาจารย์ครับ
คือเขาควบคุมหมดเลย
อืม
แต่ของเราเนี่ยมันเป็นคือคนไทยนี่เก่ง <laughs> ยอมรับว่าเก่ง
<laughs> ครับผม
หรือหลบเป็นลิง <laughs> หลีกเป็นทาง
ครับ
เรื่องนี้เก่งเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาต้องการที่จะป้องกันภัยใกล้ตัวเขานะครับเพราะอันนี้เราเห็นว่ามันมีประโยชน์มากถ้าไปใช้ประโยชน์นะ
อืม ครับ
คือผมได้ลงเคยลงเรือทะเลแล้วผมได้เห็นนะพอพายุมาเนี่ยเราเห็นแต่ไกลเลยแต่ปรากฏว่าเขาสื่อกันรู้ทันทีเลยว่าจะหลบเรือไปทางซ้ายทางขวาทางไหนเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่าเออมันมีประโยชน์สูงสุดนะ
อืม อันนี้คือคนไทยเก่ง
ครับ
งั้นอาจารย์ครับ และเอบทลงโทษอันหนึ่งที่ผลของการศึกษาเนี่ย
บท
ของเราเห็นอะไรครับปัญหาเป็นยังไงฮะ
บทบทลงโทษของเราเนี่ยคือพูดง่ายๆเป็นโทษที่ไม่รุนแรงนะ
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นโทษปรับแล้วก็โทษจำคุกแค่ปีเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
แต่คนที่ไม่ปฏิบัติตามเท่านั้นเองฮะฉะนั้นตรงนี้ก็คือพูดง่ายว่าอยากจะให้หน่วยงานที่มีความรับผิดชอบโดยตรงนะครับมีบทลงโทษที่มันชัดเจนกว่านี้ถ้าคุณไม่ปฏิบัติแล้วถ้าเกิดเป็นภัยกับประเทศชาติหรือความมั่นคงอย่างนี้เป็นต้นก็ควรจะดูบริบทว่าในสิ่งที่เขาทำ
ครับ อันนี้ก็คือแล้วถ้าเกิดทางเปรียบข้อข้อผลการศึกษาเนี่ยเปรียบเทียบกับทางอเมริกากับทางอังกฤษเป็นยังไงฮะในเรื่องไอ้เรื่องบทบทลงโทษเนี่ยฮะ
อืม บทลงโทษของของเขาค่อนข้างจะชัดเจนกว่า
ยังไงครับอาจารย์ครับ
นะคือชัดเจนหมายถึงว่าถ้ามัน มาเรื่องไม่มีใบอนุญาตก็ดี เรื่องขัดคำสั่งของเจ้าพนักงานก็ดีนะฮะเขาจะแบ่งเป็นเป็นขั้นตอน
อืม
เขาจะมีการปรับเป็นขั้นตอนของเขานะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีการลงโทษ แต่ในที่สุดเนี่ยเขาก็จะมีการยกเลิก
ครับ
นะครับในสิ่งเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
อืม
แต่ของเราเนี่ยการยกเลิกยังไม่มียังไม่เกิดขึ้นเพียงแต่เพียงว่าปรับแล้วก็จำคุก
ครับ
แต่ว่าเท่าที่ฟังสถิติก็ยังไม่มีเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวเรื่องจำคุกเลย
อืม
มีแต่ปรับนะฮะ
อาจจะของเราอย่างที่อาจารย์พูดตั้งแต่แรก เพราะว่ากฎหมายของเราเนี่ยยัง ยังเก่าอยู่ แล้วก็บทบาทของ
ครับ
กสทช. หรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยยังมีหลายหน่วย
มีมีหลายหน่วยด้วยกสทชเนี่ยมันมีทั้งหมดมีทั้งด้านกระจายเสียงด้านโทรคมนาคมด้านโทรทัศน์ด้านผู้บริโภคคุ้มครองบริโภคอะไรมันมีหลายหลายด้าน
มันยังไม่เหมือนกับที่เปรียบเทียบที่อเมริกาหรือที่อังกฤษเนี่ยมันไม่มีการบูรณาการอยู่ด้วยกัน
อย่างอย่าง ครับผม
ร่วมอยู่ด้วยหน่วย อยู่ด้วยหน่วยเดียวกัน
คือคือแต่แต่ละแต่ละหน้าที่ของที่เนี่ยคือเขาก็ทำไปตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย
ครับ
ในด้านนั้นๆ
ครับ
ฉะนั้นก็จะพัฒนาในด้านนั้นๆแต่ถ้าเกิดสามารถที่จะมาคุยกันได้มารวมเป็นองค์คาพยพเดียวกันนะครับผมว่ามันก็เกิดการพัฒนาขึ้น
ครับ อ่า อย่างนี้ต้องฟังแล้วฮะ ในเรื่องเกี่ยวผลการศึกษาของงานวิจัยเนี่ย เห็นบอกว่าอาจารย์แบ่งเป็นข้อเสนอเป็นสามกลุ่มสามหมวดเลย
ครับผม
ยังสามกลุ่มสามหมวดยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็คือหมายถึงว่าการแบ่งของผมเนี่ยที่ที่แบ่งเนี่ยหมายถึงว่าเราเราจะเห็นได้ชัดว่า
เห็นบอกสามชุด
อ่า
ชุดที่หนึ่งยังไงอาจารย์ครับ
ก็หมายถึงว่าชื่อหนึ่งก็คือหมายถึงว่าควรจะมีการนิยามแล้วก็อะไรที่ที่มันชัดเจนเนี่ยในในเครื่องมือต่างๆนะครับที่จะใช้นะครับว่าจะประเภทของเครื่องมือนิยามให้มันชัดเจนว่าอันนี้คือเครื่องมือสื่อสารโทรคมนาคมก็ดีนะฮะใช้อะไรจำเป็นอย่างไรแล้วก็เรื่องอายุอะไรต่างๆการต่อใบอนุญาตให้ชัดเจนเพราะทุกวันนี้มันไม่มีกรณีการกระทำและการนิยามหรือว่าการค้าอะไรที่ชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับ อืม อืม
อันประเด็นที่สองก็มีการแก้ไขกฎหมายให้อำนาจในการออกประกาศให้ชัดเจนขึ้นนะครับควรจะมีแก้อำนาจที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็ในอำนาจในการลงโทษก็ดีนะอำนาจในการปรับก็ดีคือบางครั้งเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันไม่มีผู้ติดตามอะ
ครับ อืม
นะฮะมันมันขาดการติดตาม
ครับ
ฉะนั้นก็จะมีการที่ว่าช่องว่างในการเล็ดลอดช่องว่างในการที่จะประพฤติในการกระทำเพชรช่องเหมือนกับว่ากฎหมายมีช่อง
คนเห็นช่อง ได้ ครับ
นะครับฉะนั้นตรงนี้ต้องอุดนะแล้วก็มีการแก้ไขใบอนุญาตให้สอดคล้องนะแล้วก็การส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงดัดแปลงต่างๆของวิทยาคมควรเพิ่มอายุในการอนุญาตให้ทำจากหนึ่งร้อยแปดสิบวันเป็นหนึ่งปีหรือสองปีอย่างน้อยเพราะเนี่ยพอใบอนุญาตมันสั้นเนี่ยมันทำให้เกิดการต่อมีเสียค่าธรรมเนียมกันตลอด
อืม อืม ครับ อ๋อมันในข้อเสนอในในชุดที่หนึ่งเนี่ยเห็นจะมีแตะในเรื่องเอ่อวิทยุคมนาคมประเทศเทคโนโลยีอากาศยานที่ไม่มีที่ไม่มีนักบินคือเรื่องโดรนคือยังไงฮะ
อ่าคือโดนโดนนะก็คืออันนี้คือ พูดง่ายๆว่าตรงนี้ก็จะเสนอนะคือไม่ต้องขอใบอนุญาตได้ไหมให้ใช้คลื่นความถี่แต่ต้องใช้คลื่นความถี่ตามเกณฑ์ที่กสทช.จัดสรรให้เท่านั้น
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ออกประกาศกำหนดการรวมตัวกันเป็นสมาชิกกลุ่มประกอบอาชีพแต่ละวัตถุประสงค์ในการใช้งาน
อ๋อ ให้มันมีความชัดเจนไป
ให้มันชัดเจนอันนี้บันเทิงอันนี้กีฬานะครับให้มันชัดเจนขึ้นกำกับดูแลกันเองแบบมาตรฐานจรรยาบรรณที่เชื่อถือได้สามารถจดยื่นแจ้งโดยรับรองยืนยันกันแทนการขึ้นทะเบียนนะครับ
อืม
แล้วก็การทำนำเข้าครอบครองอะไรต่างๆเนี่ยของวิทยาคมเนี่ยการขึ้นทะเบียนครอบครองเป็นข้อยกเว้นสำหรับบางกรณีนะครับคืออันเนี้ย
คือมัน มันก็คือเหมือนกับพอเทคโนโลยีมันมีการปรับเนี่ย มันก็ต้องมีศึกษาให้มันสอดคล้องกับการปรับของเทคโนโลยี
ครับ อันนั้นเป็นการดูแลที่ง่ายขึ้นถ้าสามารถแบ่งเป็นกลุ่มได้
อืม ครับ ข้อเสนอแนะอันหนึ่งในเรื่องการฝ่าฝืนนะฮะ ว่าก็คือการบังคับ เอ่อ มาตรการบังคับในการปรับให้จากเบาไปหาหนักยังไงฮะอาจารย์ครับ
ก็คือจากเบาก็คือตักเตือน
อ๋อ
ตักเตือนนะฮะแล้วก็ปฏิบัติสั่งปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ
ซึ่งในปัจจุบันนี้ไม่มีหรือเบาไปเลย
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอันนี้คือข้อเสนอแนะ
ครับ
ให้มีการตักเตือนแล้วก็มีการปรับพอสมควรแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมาย
ครับ
กฎหมายเกี่ยวกับบังคับการปกครอง
อาจารย์ฮะแล้วชุดที่สองเป็นไงฮะ ชุดที่สามเป็นไงฮะอาจารย์ครับ
ชุดที่สองนี่ก็จะเกี่ยวกับการศึกษาการทดลองการใช้การพัฒนานวัตกรรมนะครับเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยหมายถึงว่าต้องมีการมีการเสนอมีการนำเสนอมีถึงประโยชน์ที่ผู้ใช้เอาไปใช้ไม่ว่าในด้านการค้าก็ดีในด้านธุรกิจก็ดีให้ชัดเจนเพราะเนื่องจากกสทช.มีอำนาจอยู่แล้วฉะนั้นต้องประกาศออกมาให้ชัดเจนนะแล้วก็มีโทษเกี่ยวกับเรื่องการขั้นต่ำสุดขั้นกลางขั้นสูงสุดอะไรเงี้ยด้านการศึกษาอะไรต่างๆนะให้มันอยู่ในองค์คาพยพด้วยกันนะครับเพราะล้วนแต่มีประโยชน์ใช่ไหม
อืม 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 ครับ ครับ
ส่วนยุทธิศาสตร์ก็ เพื่ออะไรเพื่อเกิดความเป็นธรรม
อ๋อ อันนี้ก็คือเพื่อสังคม
นะ เพื่อสังคมอันนี้ก็
เพื่อประชาชนสังคม
อ่าใช่
ฮะ ยังไงฮะอาจารย์ครับ
อ่าประชาชนสังคมก็คือต่อไปก็เพื่อความเป็นธรรมการกำหนดโทษตามความรุนแรงของการกระทำความผิดควรนำโทษทางปกครองมาปรับใช้นะครับแล้วก็เพื่อความเหมาะสมกับสภาพสังคมในปัจจุบัน
อืม ครับ
ให้ประกอบธุรกิจก็ดีนะเกิดความเกรงกลัวหรือความรวดเร็วคล่องตัวในธุรกิจใช่ไหมอันนี้คือหลัก
อืม อืม และยังยังให้มันสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญด้วยของเราที่มาตราไว้มาตรา
ๆครับผม
ยี่สิบแปด วรรคสองที่อาจารย์บอก
อ่ายี่สิบแปดวรรคสองใช่ครับคือมันต้องสอดคล้องยี่สิบแปดวรรคสองแล้วก็กำหนดให้มีการจับกุมบังคับ
อืม
ขังอะไรเงี้ยแล้วก็ประกอบการคมนาคมพศสองห้าสี่สี่
อ๋อฮะ
นะครับกับพรบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์สองห้าห้าหนึ่ง
ครับ ทีนี้
ซึ่งไอเดียมันต้องมามา
มันต้องมากันคราวนี้โทษทีอาจารย์
มาด้วยกัน
อาจารย์มีข้อเสนอแนะสี่ชุด เพราะมันมันคล้องกับสี่เป้าหมายของอาจารย์
ครับผม
คราวนี้เอ่อข้อเสนอแนะชุดที่สี่ไงอาจารย์ครับ
ชุดที่สี่เนี่ยก็คือควรกำหนดอำนาจของกสทช.ให้ชัดเจน
อืม
ว่าควรจะมีอำนาจอะไรบ้าง
ครับ
อันนี้การกำหนดอำนาจของกสทช.ให้ชัดเจนเพราะอะไรเพื่อการพัฒนา
ครับ
นะครับให้ทันกับเทคโนโลยีนะครับ
อืม
แล้วก็ให้ประโยชน์สูงสุดกับผู้บริโภค
อ๋อ
ฮะอันนี้อันนี้ต้องต้องคำนึงด้วยต้องสำคัญ เพราะตอนนี้
ครับ
การคำนึงถึงผู้บริโภค น้อยนิดหนึ่งนะฮะน้อยไปนิดหนึ่งมีแต่น้อยไปนิดหนึ่ง
อืม เพราะว่าเป็นเพราะว่าตอนนี้เราต้องให้โอกาสของเอ่อคนมาลงทุนเพื่อมา เพราะว่าเวลาการลงทุนพวกนี้มันต้องใช้ทุนสูง
ครับผม
มันก็เลยต้องสนับสนุนก่อนไหมฮะ
ต้องมีส่วนนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งข้อสำคัญคือต้องมีการ รับรองมาตรฐาน
อืม
เพื่ออะไรเพื่อก้าวต่อไปข้างหน้า
ครับ
นะครับว่าการมีการรับรองมาตรฐานแล้วก็มีการตรวจสอบแล้วก็พูดง่ายๆว่า ในเมื่อมีการรับรองมาตรฐานมีการตรวจสอบแล้วก็ให้อำนาจอะไรเต็มที่หมายถึงว่ากำหนดอะไรให้ชัดเจนแล้วเนี่ยผู้ประกอบการก็ดีหรือผู้ที่นำไปใช้หรือว่าผู้ประมูลขึ้นออกไปเนี่ยมันก็จะมีเขาก็จะมีความรู้สึกว่ามีความมั่นใจ
อื
แล้วก็เป็นข้อต่อสู้ได้ภายในประเทศและต่างประเทศได้นะครับ
ม ครับ ครับ ครับท้ายในการศึกษาเนี่ยของงานวิจัยอาจารย์มีสรุปกฎหมายที่ใช้อากาศยานที่ไม่มีนักบินก็คือโดรนนี่ยังไงอาจารย์ครับ
ก็คือด้วยประกาศก็มีทั้งหมดอย่างที่เคยกล่าวไว้เบื้องต้นก็คือมีประกาศของกสทช ประกาศของคมนาคมนะฮะและประกาศของกลาโหมและสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ครับ
ก็คือหลักเกณฑ์เงื่อนไขการอนุญาตต่างๆเนี่ยการนำเข้านำออกอะไรการครอบครองเนี่ย ประกาศของกสทชเป็นผู้ที่ดูแล
ครับ
ทั้งใบอนุญาตและจดนะครับส่วนคมนาคมเนี่ยก็จะเน้นในด้านงานอดิเรกบันเทิงแล้วก็เหตุการณ์จราจรแล้วก็การถ่ายภาพ
โอ้มันมีแบ่งเป็นสามหน่วยงานที่ต้องดูแลเลยครับ
มันแบ่งไปทุกประการนะฉะนั้นฉะนั้นเนี่ยคนมันจะสับสน
ครับ
นะฮะว่าเฮ้ยเรามีโดรนแล้วเนี่ยเราจะขึ้นกับ บริบทของประกาศของกสทชหรือคมนาคมหรือกระทรวงกลาโหม
ซึ่งอันนี้เราควรจะต้องเหมือนที่เราคุยตั้งแต่แรกข้อเสนอแนะของอาจารย์ก็คือก็ควรจะต้องบูรณาการร่วมกันจากที่เห็นไหมฮะมันมีกฎหมายตั้งแต่สองสี่เก้าเจ็ดที่ขึ้นนะฮะ
ครับ
ที่ในมันในแต่ละกระทรวงมีกฎหมายหลักกฎหมายรองอะไรพวกนี้
คือสรุปง่ายๆนะครับ การบริการร่วมกันตั้งแต่กสทชทั้งหมดห้าด้านที่ทุกวันนี้ที่มีทั้งหมดห้าด้านด้านบริโภคด้านโทรทัศน์ด้านกระจายเสียงอะไรก็ดีจะต้องรวมกัน
ครับ ครับ
แล้วทำงานร่วมกันในองค์คาพยพเดียวกันเพราะเนื่องจากเป็น
ครับ
แกนหลักของกสทชเหมือนกันนะครับอย่าแบ่งแบบทุกวันนี้ถ้าแบ่งแบบทุกวันนี้ต่างคนต่างเดินครับประการที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ประการที่สองด้วยกฎหมายต่างๆที่มันแยกกันเนี่ยของกระทรวงคมนาคมก็ดีกสทชก็ดีตำรวจแห่งชาติก็ดีควรที่จะมานั่งแล้วมาจับรวมกัน
ครับผม
มัดรวมกันให้มันชัดเจน one stop service ซะ
ครับผม
ทำอะไรก็ทำ
วันนี้นะครับทางรายการขอขอบคุณอาจารย์มากเลยครับนะครับที่เป็นตัวแทนนักศึกษาปกสหนึ่งกลุ่มที่สี่นะครับเอเชียนะครับมาคุยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ
ครับผม ครับ
งานวิจัยนะครับว่าผลการศึกษาในเรื่องการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายกสทชนะครับ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับหวังว่า ผลของการศึกษานะครับในเรื่องการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายกสทชนะครับกรณีการกำกับดูแลกิจการวิทยุคมนาคมนะฮะ ผลสรุปแล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆ เกิดประโยชน์ต่อประชาชนสังคมนะครับ วันนี้ทางรายการ เวลาหมดแล้วพบกันใหม่วันเสาร์และอาทิตย์ สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งผมดรเด่นชัย อัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์ขอบคุณครับ
ครับ